มือใหม่ MLBB ฟังทางนี้ก่อนจะกดแรงค์ครับ มีอะไรที่คุณต้องรู้บ้าง เราไปดูกันเลย หนึ่ง เข้าใจกติกาแรงค์ แรงค์ใน Mobile Legends เริ่มจาก Warrior Elite Master Grandmaster และไล่ไปจนถึงเทพสงครามครับ แต่ละแรงค์มีดาวที่ต้องสะสม และถ้าแพ้ก็มีโอกาสดาวหายครับ ข้อที่สอง เลือกฮีโร่ให้เหมาะกับตำแหน่ง อย่าเล่นมั่วครับ ก่อนจะกดแรงค์ควรรู้ว่าตัวเองถนัดตำแหน่งไหน เช่น tank support carry mage ป่า หรือ fighter ครับ แล้วฝึกฮีโร่หลักไว้สัก สองถึงสาม ตัว เผื่อโอกาสที่ฮีโร่ที่เราถนัดจะโดนแบนครับ สาม รู้จัก meta เบื้องต้น ในแต่ละ patch จะมีฮีโร่ที่เก่งกว่าตัวอื่น หรือที่เรียกว่า meta ควรอัปเดตเสมอและหัดเล่นตัวพวกนี้เอาไว้บ้าง สี่ รู้จักไอเทมและ emblem ไอเทมในเกมไม่ได้สุ่มนะ ควรรู้ว่าเล่นตัวนี้ควรออกอะไร และปรับตามสถานการณ์ รวมถึง emblem ใช้ให้เหมาะสมกับฮีโร่ตัวที่คุณเล่นด้วย ข้อที่ห้าครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนจะปลอดภัยกว่า ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนอย่างน้อย สองถึงสาม คน โอกาสจะ win จะสูงขึ้น เพราะจะ call เกมกันได้ง่ายครับ ลดปัญหาทีมมั่ว หก อย่าหัวร้อน สงบใจไปก่อน แรงค์คือเกม ไม่ใช่สงคราม หัวร้อนทำให้ตัดสินใจผิดพลาด และพาทีมแพ้ ข้อเจ็ด อย่ากดแรงค์ถ้าเน็ตไม่เสถียร อย่ากดแรงค์ถ้าเน็ต lag เพราะ MLBB เป็นเกมไว แค่หนึ่งวิ ก็เปลี่ยน gameplay ได้เลยครับ จำไว้ครับ จำไว้ ฝีมือดีไม่พอครับ ต้องมีวินัยและเข้าใจเกมด้วย มือใหม่ทำตามนี้ แรงค์ขึ้นไวแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันครับ สู้ๆครับ สายโซโล่